เอาละครับ เอาละสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่เกม Alan Wake นะครับผม ก็เป็นเกมแบบแนว ยังไงอะ ผจญภัยนะครับ Adventure แล้วก็มี Horror หน่อยๆนะครับ ก็ โทษทีนะครับสำหรับ Little Nightmare เนี่ยที่ผมไม่ได้เล่นก็เพราะว่าเนื่องจากเนี่ย ผมไม่ค่อยถนัดเกมแนวนี้ครับ ก็เลยเปลี่ยนเกมมาเล่นดีกว่านะครับ ก็เกมนี้ก็น่าสนใจนะ เป็นเกมเก่าแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 2012 นะครับ โอเค งั้นเพื่อการเสียเวลาเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ไอการแปลในเรื่องนี้ผมอาจจะไม่ได้แปลนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวผมแปลพลาดแปลอะไรเงี้ยก็ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเข้าใจผิดอะไรเงี้ย งั้น new game เลยว่ะทุกคน เย่ เอาเป็น normal ก่อน <laughs>
Stephen King once wrote that nightmares
เอาเฮ้ยเดี๋ยวโทษนะครับ เหมือนผมจะลืมซับไตเติล <laughs> บ้าบอใช่ไหม
exist outside of logic, and there's little fun to be had in explanations.
โอเค
They're antithetical to the poetry of fear.
อ๋อ นี่เป็นเรื่องราว ของ สตีเวนคิงเหรอ โอ้
In a horror story, the victim keeps asking why, but there can be no explanation, and there shouldn't be one. The unanswered mystery is what stays with us the longest, and it's what we'll remember in the end. My name is Alan Wake. I'm a writer.
คือเขาก็เกริ่นว่ามันแบบเป็นเรื่องราวสยองขวัญที่ ยากที่จะแบบยังไงอธิบายนะครับ ผม
I've always had a vivid imagination, but this dream unsettled me. It was wild and dark and weird, even by my standards. So yes, it began with a dream.
<coughs> มา
Following a typical nightmare pattern, I was late, desperately trying to reach my destination, a lighthouse. For some urgent reason I couldn't remember. I'd been driving too fast down a coastal road to get there.
เฮ้ย เอา ตายไหมเนี่ย
I'd seen the hitchhiker too late.
ไม่น่า รอดนะครับ
He was dead. I was convinced they'd put me in jail and I would never see Alice again.
เฮ้ย ไฟดับครับ อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวศพหายไปแล้ว What
Suddenly, his body was gone.
ใช่ Episode 1 Nightmare
I was in shock from the crash.
ฝันร้ายนะผม
I could hardly stand my feet.
โอเคเอ้ย ขยับได้แล้ว เลื่อน โอ้ เดี๋ยวเมาส์ไวไปเนี่ย เดี๋ยวผมปรับเมาส์แป๊บนึงนะ โอเค ประมาณนี้ได้อยู่ อ๋อ ให้มองแสงเหรอ โอเค Reverse Control Looking up down No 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 You change camera setting and menu option โอเค เดิน WSD นะครับ ปกติ กด Shift เพื่อวิ่ง โอเค วิ่งไป อย่ามีตัวอะไรนะเว้ย ตอนนี้เรายังไม่มีอาวุธนะครับ อะไร
I had to go to the lighthouse. I knew there was something important waiting for me there.
ฉันต้องไปประภาคารตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวทางมันขาดเปล่าเนี่ ยตรงนี้
The bridge had collapsed. I'd have to find another way to the lighthouse.
ใช่ ทางมันขาดนะครับ เราต้องหาทางอื่นนะครับ อะไรเนี่ย อะไรมันคืออะไร อ๋อ ไม่มีอะไร มันแค่เป็นโทฟี่เฉย ไปครับ ไม่มีอะไร ไม่น่าจะมีอะไร ไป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  เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ตัวอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไร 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 เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ มาแล้ว
You don't even recognize me, do you, writer?
เดี๋ยวพ่อมา พ่อมา เฮ้ย
Think you're God? You think you could just make up
เฮ้ยกูไม่ใช่พระเจ้า เฮ้ย อะไรมึง
play with people's lives and kill them when you think it adds to the drama?
เฮ้ยมึงบ้าไปไหน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น อะไร เฮ้ย ใจเย็น เฮ้ย
You're in this story now.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มัน เอ้ย ล่วง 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 เว้ย เฮ้ย ล่วง ล่วง โฟกัส
There wouldn't be a single readable sentence in your books if it wasn't for your
คิดว่ามันตลกหรือไงอะ อะไรเนี่ย มึงพูดเรื่องอะไรกูไม่รู้
You'll never publish another one.
เรื่อง กูไม่อยู่แล้วเว้ย อะไรอะ คือมันต้องการอะไรฮะ
It's not like your stories are any good. Not like they have any artistic merit.
อ๋อ มันหมายถึงเรื่องของเราที่เราเขียนเหรอ
You're a lousy writer.
คือตอนนี้เริ่มเป็นนักเขียนนะครับ
Cheap thrills and pretentious shit. That's all you're good for. Just look at
ไปแล้วไม่อยู่แล้วเว้ย ที่มึงพูดไป ไปแล้ว เฮ้ย ไฟดับ ชิบหาย
You missed your deadline!
เฮ้ย เวแล้วอะไรวะ
Damn.
กดชิปดอทเหรอ เฮ้ยหลบเอ้ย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 
You can't stop me!
อาเกนเหรอ ได้ได้ได้ ตีมา หลบแบบดิจิตอล นี่ กูหลบได้เว้ย โง่
I realized that the hitchhiker was a character from the story I'd been working on.
อ๋อ หลบก็คือชิปนะครับ ผม กดชิป โอเค หลบกดชิปทีนึงนะครับ โอเค
How does it
เฮ้ย มันมาแล้วว่ะ
feel to die by the hands of your
แกต้องตายด้วยน้ำมือของฉันอะไรเนี่ย เฮ้ยเวยแล้วอะไรวะเฮ้ย รอพ่อไปแล้ว ไปตามหลังมาแล้วเอ้ยวิ่ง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 แล้วเว้ย อยู่แล้วเว้ยไปแล้วไปแล้วเอ้ยมันไล่หลังมาแล้วเว้ย เฮ้ยอะไรไม่รู้อะอะไรไม่รู้ไปก่อนแล้ว เฮ้ยทำไมวิ่งช้าทำไมวิ่งช้าเนี่ย เฮ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เฮ้ย เอ้ย ไปเร็วเดินไปเดินไปเอ้ยมีคนอยู่ตรงนั้น เอ้ยมีคนอยู่นั้นด้วยเอ้ยใครไล่หลังมาเอ้ยมาแล้วเหี้ย เอ้ยโอ้ยมันอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นโอ้ย ใครไม่รู้เนี่ยเอ้ยช่วยด้วยเออ ร้อยโหแม่งสะพานพังตอนกูเดินมาเหี้ย
Wake, it's me. Lee Stewart, remember?
มิสเตอร์เวกโอเคเข้าไปข้างในโอเคได้ โอ้ย อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ตัวอะไรวะ โอ้ไม่นะอะไร เฮ้ยเฮ้ยไอหมอนี่เดี๋ยวตายหรอก เฮ้ยเดี๋ยวก็ตายหรอกไอ้ควาย เออเฮ้ย โอ้โห เออเฮ้ย เฮ้ยเวรแล้วไปหาแล้วเว้ย
I was trapped. There was no way out.
นี่มันกับดัก มันไม่มีทางออกไป เราจะออกไปยังไงดี เฮ้ยไอ้เหี้ยมีลูกตาด้วยไอ้สัตว์แม่ง แม่งตาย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 พ่อมึง ตายเหี้ยอะไรมึงไม่ตายหรอก เปิดประตูไม่ได้ด้วยว่ะเฮ้ยเย้เย้เย้ นี่มันเกิดอะไรวะเนี่ยเอ้ยเอ้ย เปิดประตูไม่ได้วะ โอ้ยเอ้ย
Cabin was a death trap. I had to get out.
ฉันต้องออกข้างนอกโอเคได้ไปเอ้ย ออกข้างนอกไงวะ เดี๋ยวมันมาแล้ว เฮ้ยนี่ไงประตู
Follow the light.
ตามแสงไป ตามแสงไป
You are hurt. You should go into the light. You are only safe there.
คุณต้อง อยู่ตรงแสงเหรอ โอ้ย Stay safe heavy ตรงแสงอ๋อฮิวเหรอ
Well done. I have something important to tell you.
คือมันจะ รักษาตรงแสงอ๋อ
It goes like this. For he did not know that beyond the lake he called home lies a deeper, darker ocean green, where waves are both wilder and more serene.
คืออะไรอะ
To its ports I've been.
อะไร ผมไม่เข้าใจที่มันจะสื่อ
To its ports I've been. Do you understand?
What คืออะไรเออ
No.
มันพูดอะไรของมึง
Follow my light.
เฮ้ยแสงพูดได้วะคืออะไรวะ เฮ้ย โอเคตอบมาได้มาละ เฮ้ยพี่เดินสะดวกเถอะน้องแหม
I entered your dream to teach you. The darkness is dangerous.
ความฝันจะสอนคุณเอง
It's sleeping now.
ว่าความมืดอ่ะ มัน
When it feels you coming, it will wake up.
อันตราย
There's no time. I can only show you the most important thing. The hitchhiker has been taken over by the dark presence. You can't hurt him now. The darkness protects him from all harm.
อ๋อเดินไม่ได้เออเดี๋ยวเฮ้ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเฮ้ย
Only light can drive the darkness away and make him vulnerable again.
ไม่ไงฮะ
Here, take the light.
ไฟฉายยิงไฟฉายเออ
Turn your flashlight toward him and burn the darkness away.
ไอ้ห่า มึงนี่ burn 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 โดนกูโดนกูมึงโดนกู อุ้ยไฟฉายหมดไอ้เวนนี่ นี่กูมีอันสองเอ้ยมีคานเออมึงตาย
You did it.
เออ
Now the darkness no longer protects him, but it's still inside, controlling him.
โอเคไม่มีความมืดปกคลุมมันละ
He can't be saved. He's still a threat. He is still your enemy. Here, take the gun.
ต้อง take the gun เอ้ยมีคนส่งปืนมาให้เยี่ยมกูได้ปืนแล้วมึงตายไอ้สัตว์ มึงตายตาย ตาย ตายเว้ย เออ ไอ้เวน
Good. You've done well. Remember what I've taught you. That is all.
โอเค
I will give you back your dream now.
โอเคครับเข้าใจแล้ว
In the nightmare, a terrible darkness was taking over the world. The lighthouse was the last safe place on Earth.
เออในความฝันเนี่ย มีแต่ ความมืดปกคลุมนะครับ สิ่งที่ปลอดภัยที่สุดก็คือประภาคารที่นั่นนะครับ โอเคเขาบอกมาอย่างนี้นะถ้าผมแปลผิดแปลถูกก็ขออภัยนะครับ
You made me this way,
เฮ้ย มึงใครเนี่ย
and now I'm gonna kill you.
เฮ้ยโดน เฮ้ยลงมาแล้ว อะไรมึง อย่า เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมึงอย่า เวรแล้วกระสุนเอ้ยเวรแล้วไฟฉายหมดอีห่า มึงโดนมึงตายก่อน เฮ้ยหลบหลบเอ้ยเกือบโดนเฮ้ยหลบอุ้ยหลบไม่ทัน ไม่เวรแล้ว เฮ้ยหลบ เวรแล้วกระสุนหมด เฮ้ยหลบ ไม่ได้แดกกูล็อก มาไอ้เวน มาสิวะ เอ้ยหลบหลบเอ้ยอุ้ยเกือบโดน เฮ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนดีกว่าเดี๋ยวกระสุนหมด เดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ย open อะไรวะ กระสุนเอ้ยปืน flare เหรอ เฮ้ยช่างแม่งเหอะ อ๋อเปลี่ยน ปืนจากหมายเลขนะครับ1 2 3โอเค ถือปืน flare ไว้ดีกว่า ชี้เอ้ย ไฟฉายกูหมดเลย เฮ้ย ไม่ได้ละ ใช้ปืน flare อะไรอย่างเงี้ย เอาไปแดก นี่ วงแตกเลยมึง อีห่าลาก ตามตื้อกูอยู่ได้ อีเวน เฮ้ย ใครบอกได้วะ เฮ้ย กูไม่ตาย เฮ้ย อย่ามั่ว อีเวน ไปแล้วเว้ย กูไปแล้วไม่อยู่แล้ว ไอ้เหี้ย โลกอะไรไม่รู้ เฮ้ย
I can keep this up forever.
นายไม่มีทางหนีไปได้หรอกนะ ไปแล้วไม่ยุ่งแล้ว ไปแล้วเว้ย โกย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  เฮ้ยเวนเฮ้ยเอ้ย โอ้ย เกือบโดน อุ้ยแม่ง ไอ้สัสเอ้ย โอ้โห แม่งโคตรเสียวเลย โอ้ย ไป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  โอ้ย อะไรนักหนาวเนี่ย เฮ้ย ไปเร็วไปเร็ว เฮ้ย ตามมายังวะ เฮ้ย มันตามมาแล้วอะ ตามมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย วิ่ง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  ตรงนั้นมีแสง ตรงนั้นมีแสง เฮ้ย มีแสง มีแสงแสดงว่าเข้าได้นะผม ไอ้เชี่ย reload ก่อน reload โอเค เว้ยเอ้ย นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ย เหมือนจะรอดแล้วมั้งเนี่ย แม่ง อะไรก็ไม่รู้นะผม เฮ้ย ไฟดับ เย็ดแม่ มีตัวอะไรหรือเปล่า โว้ว เขาอยู่นี่ อาเลน ตื่นได้แล้ว โอ้
Baby, just another nightmare.
ใจเย็น
Everything's fine.
นี่คือฝัน ร้าย
You dozed off.
คุณจะดีขึ้น
Right. Anything more than dozed off would be news for everyone.
ฉัน อะไรเนี่ย
Cheer up, handsome. We're here.
โชคดีนะ สุดหล่อ เราอยู่ไหนเนี่ย เราอยู่ในเรือเหรอ เฮ้ย เช้าแล้วว่ะ Welcome to Bright Falls เย้โห เกมแม่งน่าสนใจโคตรๆนะผม แม่งกูนึกว่า Silent Hill เฮียบรรยากาศแม่งได้เลยว่ะ ว้าว โอเคครับ โอเค เราอยู่บนเรือนะครับผม เอ้า อะไรเนี่ย
Let's act like we're on vacation. Go stand next to that old gentleman there.
พวกเราจะ ไป
I want a shot of you with the town in the background.
พักผ่อนกันนะอะไรเนี่ย
<laughs> Sure. I'll even give you a title for the shot.
จริงเหรอ
A city boy, moments before he got eaten by a bear.
ไอ้นี่จะกินเบียร์อะไรเนี่ย โอเค นั่งเรือไป นั่งเรือไป Post for Alice โอเค ไม่เหมือนคนนี้จะ
Alan, before I miss the shot.
มีกล้องเนี่ย อารัน อะไรคุณพลาดอะไรเนี่ย ผมไปไม่ทันโทษทีนะครับ เฮ้ย ภาพก็ ตามยุคตามสมัยนะครับ แต่ก็ยังโอเคนะ ผมว่าไม่ได้แย่
Damn yuppies.
เกมเมื่อ8ปีที่แล้วก็โห ถือว่าทำได้ดีมาก แล้วกูถือไฟฉายได้ป่ะ อ๋อ ไม่มีนะ เมื่อกี้เป็น แค่ฝัน
Come on, Killjoy. For me, please.
อะไรเหรอ
Pretty please. I'll make it up to you later on.
อะไร เฮ้ย เดี๋ยวมีปืนด้วยว่ะ เฮ้ย เจนี่มีปืนด้วยว่ะ โคตรสุด
Hi.
ใครตาลุงนี่ ใครเนี่ย
Hello there. You picked a good time to visit our town.
ฮัลโหล นี่เป็น
Deerfest is just 2 weeks away.
เวลาที่ดีนะที่ เราจะเข้าเมืองเนี่ย
Deerfest, huh? Did you hear that, honey?
Deer Face หมายถึงอะไรเหรอ กวางเห รอ
You have a lovely wife, if you don't mind me saying. I'm Pat Maine, by the way. Nice to meet you.
โอ้
Yeah,
หวัดดี
I'm Alan Wake.
I won't pretend I don't recognize a famous writer such as yourself, Mr.
ลุงเพน
Wake. A pleasure. I'm an avid reader myself. I hope this isn't too presumptuous of me, but I'm the night host at the local radio station. Any chance I could get an interview?
Look, Mr. Maine, I'm on vacation.
<coughs>
In fact, I'd appreciate it if we could keep my being here just between the two of us. I'm sure you understand.
Fair enough. You can trust me to be discreet. Not a hard man to track down if you change your mind, though. I hope you two have a lovely holiday.
ไอ้เหี้ยลุงหัวล้านว่ะ <laughs> โอเคถึงละ ใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วเออ
Very nice. I got a couple of really good ones.
เยี่ยมมากเลยอะไรเนี่ย
I see you made a friend. That's cute.
Right.
บอกผมน่ารักเลยว่ะแบบ
Yeah?
เดี๋ยวอ่าน
Hey, bestseller. How's my favorite writer? Are you there yet?
Barry. Yeah, we just got here.
Are the locals giving you trouble? Just say the word and I'll hop on a plane and come make sure that you're left alone, Al.
No, Barry, we're fine.
Great, great. Just want to make sure you can relax and recharge. So, how is the place? Has it gotten your creative juices flowing?
Barry, we're just settling in.
อือฮึ
Okay, Al. I'll call back later to make sure you're doing okay. And you call me if there's a problem, okay? Okay. I'm just looking out for you, buddy. Talk to you later.
I love you too, Barry.
เหมือนจะเป็นเพื่อนเราโทรมานะครับ
You know he's going to be calling you every 5 minutes.
Barry is Barry. I can always turn off the phone.
แบรี่คือไม่ดีใช่ไหมสามารถอ่ะ
What did I tell you?
โทรมาอีกแล้ว
Text message from Barry.
อ๋อ เมสเซ จนะครับ
He says hi to you too.
Alan, we're here. Come on, let's get back to the car.
โอเคเราขึ้นรถกันได้เลยไหนรถไหนคันนี้เหรอ โอเค ขึ้นรถ
We need to stop at the local diner to get the cabin key from the landlord, a Mr. Carl Stuckey. He's waiting for us. I'll go fill her up while you get the key. I'll pick you up here in, say, 15 minutes.
Sure.
Alan, thank you for coming here with me.
I love you too. Go on. I'll promise to behave.
อันนี้เมียเราเหรอ
I'd forgotten there were still places like this.
เอ๊ะทำไมมีรูปเราด้วยวะ
Towns where everybody knew everybody.
Welcome to the Oh Deer Diner.
Hi, I was wondering if you could help me. I'm looking for...
Mr. Wake, Alan Wake. Oh, God,
อลันเวก
I am your biggest fan.
โอ้ฉันเป็นแฟน ตัวยงของคุณเลยฉันรู้ว่าคุณ
I know people say that all the time, but I really am.
I'm glad to hear that.
อะไรนะ โอเคฉันรู้แล้ว
Rose.
Rose, I'm looking for Mr.
โรสใช่ไหม
Stuckey. Carl Stuckey?
Carl?
เห็นมิสเตอร์สตักกี้ไหม
Of course, Mr. Wake. He must have gone to visit the restroom.
แน่นอนมิสเตอร์เวก เขา
He'll be back in a moment.
อยู่ restroom อ่ะ
I can't believe it.
ฉันไม่อยาก เชื่อเลย
I've got all your books.
ฉันอ่านหนังสือของ คุณด้วย
I got the cutout from the bookstore when they took it out of the window.
ฉันอ๋อ
And you keep it here. Well, okay.
โอ้ดีมากเลยนะ
Good for you.
โชคดีนะโอเคเยสแม่งเหมือนเราจะเป็นคนดังมากๆนะผม
Try the coffee. Just don't blame me when you fall in love, 'cause it'll break your heart when you have to leave.
ฉันอยากกิน กาแฟจัง
Rusty here is no longer human. Nothing but black coffee under a thin layer of skin.
Yeah, that makes two of us.
โอเค Bring floor นะโอเค
Are you staying long, Mr. Wake? I can't believe it.
Do me a favor, Sonny.
อะไร
I could really use a tune right now. Coconut,
อะไรวะ
number 6 in the jukebox.
โคโค่ นัทอะไรมึง
I'd do it myself, but both of my legs have gone to sleep. Bad circulation.
พี่นี่เป็นโจรสลัดไหมเนี่ยมึง
Yeah.
Are you serious? Coconut again?
ว่ามันพูดเรื่อยเปื่อยครับผม
You disgust me.
อย่าไปสนใจเลย
Call yourself a rocker.
นี่อะไรเนี่ย
Unbelievable. Ha!
อ๋อมันจะเป็น achievement อะไรอย่างเอาเดินไม่ได้ละเฮ้ยเดินมา หาเอาไม่ได้เดินไม่ได้โถ
You put the lime in the coconut, drink 'em both up.
เอ้ยจะเดิน เข้าไปหาเจ๊น่ะ
Just because we're brothers, don't think I won't murder you in your sleep.
เจ๊พนักงาน โอเคเราเกริ่นเรื่องมาประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวเรามาต่อกัน part หน้านะครับ
Yes, that's my favorite tune.
โอเคไว้เจอกัน part หน้านะครับ สวัสดีครับผม
Coconut.
Shut your mouth, you